Pedro, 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 Praticamente il meglio di Santa Fe.
Brightney แม่หนูน้อย หลอดไฟ ผู้มาพร้อมกับ Ability เพียงหนึ่งเดียว ที่ช่วยให้เราสามารถผ่านวันคืนอันโหดร้ายในชั้นที่ไม่จ่ายค่าไฟได้ skill Night Light ของเธอทำให้ทุกคนได้รับแสงสองทางเป็นเวลา 8 วินาที พร้อมกับ cooldown skill ของเธอถึง 45 วินาทีด้วยกัน เป็นตัวละครที่เหมาะมาก ๆ เลยนะฮะ ในการท่องโลกอันมืดมิด ในเกม Dandy's World ของเรานั่นเองฮะทุกคน <laughs> ห่างหายจากเกมนี้ไปพอสมควรเลยนะฮะ จริงๆอ่ะ อยากจะเล่นมากเลยนะ แต่เป้าหมายของเราอ่ะ มันคือเจ้าตัวนี่ไง เราติดใจตัวนี้มากเลยฮะ แต่ทุกวันนี้เราก็ยังซื้อไม่ได้สักทีฮะ มันติดปัญหาอยู่ตรงที่เราต้องซื้อตัว scrap ก่อน หรือก็คือเจ้าตัวนี้ แต่ทีนี้เจ้าตัวเนี้ยก็ต้องหา research ของตัวนี้ 50% ซึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นฮะ หามาได้เกินครึ่งละ ถ้าจะรอจนได้คิดว่าทุกคนคงลืมไปก่อนว่าผมเคยเล่นเกมนี้ ในวันนี้มาเล่นแม่หนูไฟสองทางคนนี้ดีกว่า ก็คือเธอคือผู้หญิงเนาะไม่เหมือนกับตอนชิปโฮใช่ไหมฮะ ชิปโฮเราเรียกเธอว่าเธออะแต่ทุกคนบอกว่าชิปโฮคือผู้ชายอะ oh my god เนี่ย โคตรห้าขนาดนี้ ผู้หญิงชอชอน่ารักจังเลย เธอคือโคมไฟในยามมืดมนที่เราต้องการชั้นที่มืดที่สุดเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยชอบเลยเฮ้ยทุกคนเราไม่เล่นกันแล้วเหรอเราไปด้วย เราไปด้วย Oh my god เอาเอา เอาทุกคนเอา เอาเอาอารมณ์ออกด้วย และก่อนที่เราจะไปประชนโชคกันเล็บสุดหันษานะฮะ ผมขอประกาศอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนนะ ในเกมนี้นะฮะ ผมกำลังหาตี้เล่นอยู่ ใครมีความสนใจสามารถทักมาหาผมได้นะสำหรับคนที่เล่นเกมนี้นะฮะ ละละละมาแล้วชั้นที่หนึ่งแบบสดๆร้อนๆบอกไว้ก่อนเลยทุกคน เราเน่ะมีประสบการณ์เกมนี้อย่างมากมาย รวมถึงต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะสำหรับคอมเมนต์และความรู้ที่ทุกคนมีให้ผมทำให้ผมเป็นผมในทุกวันนี้จะโชว์ให้ดูว่าเก่งขนาดไหน <laughs> ก่อนอื่นต้องลองใช้ skill ก่อนเนาะนี่ไงเอา
Nope. Nope. Nope.
เอา skill ใช้ได้แค่ชั้นที่มืดเท่านั้นเหรอ <laughs> แล้วเมื่อไหร่จะเจอชั้นมืดมิดล่ะ โอ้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  แล้วเราต้องตามเข้าไปกันเหรอไม่ใช่แล้ว เราควรช่วยทุกคน โอ้ oh my god ก่อนอื่นจะช่วยใครเขาเอาตัวรอดให้ได้ก่อนดีกว่า แล้วเราเพิ่งสังเกตนะฮะ ตัวนี้stamina เยอะใช้เล่นนะเนี่ย175นะ โอ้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 เป็นสายที่เอาไว้ชิ่งจริง ๆ เลย ตามไม่ทันนะสิบอกแล้วประสบการณ์เราเยอะมากเลย เก็บหน่อยแป๊บ ว้าว เฮ้ยทำไมตามแต่เรามาประสบการณ์เยอะจัดจัดหายไปแล้วหนึ่งหัวใจในชั้นแรก <laughs> First time นะ มันก็ไม่ชินสักหน่อยหนึ่งปกติเล่นแต่ตัวกระดาษทิชชู่อะซึ่งตัวนั้นเราเล่นมาจนเซียนแล้วฮะ แต่ตัวนี้ <laughs> ไปแล้วหนึ่งหัวใจ <laughs> โอ้ นี่แหละชั้นที่ตามหา ชั้นที่ตัวเราจะได้แสดงประสิทธิภาพอย่างสูงสุดทุกคนนะฮะรอรับแสงไฟสองทางได้เลย นี่นะ <laughs> พี่ใช่ยังอ่ะพี่สว่างแล้วเหรออู้มันก็สว่างเอาเรื่องอยู่นะฮะฮะเก็บเลย <laughs> ความสว่างนี้ทันได้แต่ได้มา เย้เย้เย้ทุกคนครับ เห็นไฟไหมครับ นี่เดี๋ยวเราส่องให้เองเราคือโคมไฟ อุ๊ย ไม่ใช่หน้าที่เราแล้ว <laughs> ทุกคนครับผมมาแล้วครับวิววิววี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 ฮัลโหลเรามาส่องให้ทุกคนแล้ว เย้เย้เย้ โอ้ my god อุ๊ ไม่เอา <laughs> ส่องไฟย่านี่เอาไรหรือเปล่าทุกคนต้องการแสงไฟใช่ไหมเอาไปเลย <laughs> นั่งทำไรอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยใครอ่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่ามาลุมเรา ไม่เอาไม่เอานะไม่เอาไม่ชอบอันนี้เลย มาดิอย่าเพิ่งจบชั้นนี้นะอย่านะเฮ้ยสักทีนี่นะแสงสองทางแด่ทุกคนประสิทธิภาพสูงสุดของโคมไฟของเรานั้นมีน้อยนิดเหลือเกินเดี๋ยวนะฮะมากัน8ทำไมเหลือแค่นี้เพื่อนจ๋าโอ้มาแล้วดูที่มาแล้วนานสิมากันตั้งเยอะเหลือเท่าไหร่ครับเนี่ยเหมือนจะเหลือครบนะเอาจริงปะนี่ทุกคนเล่นเก่งจังเลยดีมากแต่ว่าเราเจอตี้คุณภาพแล้วฮะ <laughs> นี่สีต้องการมืดอีกหรือเปล่ามืดอีกก็ชอบนะแต่ทำไมรู้สึกว่ากดแล้วมันไม่ค่อยสว่างเลยฮะเหมือนมันสว่างแค่เราคนเดียวอะ จบละ กดไม่ได้ <laughs> ชั้นที่5ไม่ชอบเลยหมุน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  โอ้ รู้สึกว่าเกรดมันพอๆกับเจ้าตัวทิชชู่เลยไหมเนี่ยมันไวนะเนี่ยสมกันแล้วที่เล่นเหมือนนานประสบการณ์มันเยอะอันนะ เอาไปแกนฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยเพื่อนก็ไหวเอาเรื่องกันนะโอ้โหแล้วตูนฝั่งไวรัสคือใครเดี๋ยวก็รู้จากการเก็บอันนี้แหละนี่นะอ้าวชิปโฮแม่มนุษย์กุ้งมันมีตัวที่ฮิวได้ใช่ปะเพราะไอ้เจ้าหัวใจอ่ะถ้าคนจำได้ไหมตอนแรกเรามีอยู่2หัวใจถูกไหมที่เราโดนงับไปในชั้นแรกอ่ะแล้วสักพักเราก็เต็มอ่ะโดยที่เราไม่ได้ฮิวนะเราได้มาจากไหนไม่รู้อ่ะเราก็เลยคิดว่าน่าจะมีเพื่อนที่ฮิวได้ใช่ไหมใครรู้บ้างอ่ะช่วยบอกหน่อยสิเราอาจจะไปเป็นสายฮิวได้ในรอบถัดไป <laughs> ไอ้ ทีวีกำลังฉายเรื่องอะไรอยู่โอ้ โอเค <laughs> แล้วคือของกดใช้เราตอนนี้มีแต่ช็อกโกแลตเหรอเนี่ยช็อกโกแลตแท่งแล้วก็ช็อกโกแลตแบบกล่องอ๋อเบาหวานแดกพี่โคมไฟแน่นอน ชั้น7ชั้นนี้ใช้6เครื่องแล้วเหรอเนี่ยเก็บฟินคือตัวไหนอะเรายังไม่เห็นหน้าเลยอะใครคือฟินอะฟินมากไหม แย่ วิ่งสวนสนุกอ้าวขอโทษโอ้ยไม่น่าเล่นเลย <laughs> ก็เห็นมาสนุกดีย่า เอาตามยาวเลยทีนี้ คืออะไรฮะ ตามทำไมอะแสงสองทางไม่ชอบนะบอกไว้ก่อน โอ้ ไม่ใช่เพราะเราไม่ใช่เพราะเราไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวขอโทษขอโทษขอโทษ ก็แค่อยากวิ่งตามบ้างเฉยๆเมื่อไหร่ไฟจะดับจ้า อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เจอเกิดอะไรขึ้นบนหัวนี่คืออะไรเป็นครั้งแรกที่เจอแบบนี้ตั้งแต่เล่นมามันมีอะไรที่แตกต่างจากปกติปะเนี่ยมาดูหน่อยสิมีใครอยู่ที่ชั้นแน่ใครอะเชลลี่เหรอเธอคือใคร หรือนายคือใคร มาดูหน้าหน่อยสิครับอันนี้คือของจริงอันนี้คือของปลอมแน่มีบล็อกเทนด้วยเหรอเราน่ะประสบการณ์สั่งสมมาเรียบร้อยแล้วฮัลโหล ไม่เจอใครเลยครับและเครื่องหมายอันเนี้ยมันมีผลอะไรกับชีวิตเราเนี่ย <laughs> โอ้เราได้ยินเสียงเพื่อนๆระเบิดไม่นะใครไปอ่ะตีนี้เก่งมากเลยนะฮะอย่างน้อยก็มาได้ถึง11ชั้นอ่ะปกติถ้าเรามาชั้นที่11เนี่ยคือเพื่อนแทบไม่ค่อยเหลือแล้วอ่ะแต่อันนี้คือยังเหลือตั้ง8คนน่ะน่าจะเหลือ7แล้วตอนนี้ อุ้ยสบตากัน <laughs> พี่ชายพี่ชายอ๋อเราเห็นแล้วนี่คือตัวที่เราต้องการจะเห็นหน้าเขา มันคืออะไรวะเนี่ยแน่ใจนะว่าเป็นตูนทำไมมันขางั้นอ่ะ เรียบร้อยพี่ไม่ต้องเสียสละขนาดนั้นเป็นการเสียสละที่ไร้ประโยชน์สุดๆทำเพื่อผู้รอดชีวิตในตอนนี้ออกคนด้วยกันอ๋อเราซื้อแมนเดตได้ปะมีใครมีความสามารถฮิวอะไรไหมเห็นบางทีเขาบอกว่าห้ามซื้อของฮะเพราะอะไรอ่ะ เราอยากซื้ออ่ะเอ้า หมดแต่สงสัยอดโอเค ดับไหม โอ้ <laughs> ความสามารถของพี่โคมไฟมาแล้วเอฟซีเพื่อความชื่นใจนี่นะอ๋อโอ้โหเพียบไปหมดเลย <laughs> นี่ถ้าไม่มีลาแล้วทุกคนมองไม่เห็นอะไรกันหรอกนะบอกไว้ก่อนมืดมิดแต่บอกไว้ก่อนเก็บเลยชิปโฮ ชิปโฮเราเต็มจนไม่รู้จะเต็มยังไงแล้วอยากจะส่องไฟนานๆนะฮะให้คนอื่นเข้ามาซ่อมได้ไหมเครื่องนี้ไม่อยากจะซ่อมเลย <laughs> ไอ้ไงสว่างก็ดีปะเถอะเอ้ยอยากจะติดไฟหน้ารถปะด่าปะด่าปะด่าเพราะเราทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะเราเพราะโคมไฟน้อยๆแบบนี้ ที่ช่วยให้ทุกคนส่องสว่างในความมืดมิด ปิ้ง เปิดแสงอีกสักรอบ นี่นะ เฮียเฮียเฮียทำไมมันสว่างอย่างนี้นะ อันนี้ไฟดับแน่เหรอไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยโอ้ยเดี๋ยวมองเห็นแต่100 เมตรเนี่ยข้างหน้าเนี่ยชัดเลยนะบล็อกเทนมันพาเพื่อนมาด้วย โอ้โหอ้าว ตกใจหมด ไปไหนดีเนี่ยไม่นะ เราอยากอยู่ชั้นนี้ ไปแล้วอ่ะเหลือ5แล้วอ่ะทุกคน <laughs> หายไป3เองนะก็ถือว่าหายไม่เยอะเท่าไหร่นะ ดูหน่อยซิมีเพื่อนคนไหนที่จะหายไปบ้างตัวนี้เหลือ1หัวใจนี่ก็1เหรอ เรา2เฮ้ยไอ้2คนนี้มีท่าทีว่าจะไปแล้วเว้ยเพราะชั้นมันไม่มืดแล้วเราก็ไม่มีกระจิกกระใจจะทำงานอะไรเลย นั่นใครอ่ะมันนั่งทำอะไรอ่ะ ไอตัวเนี้ยฮะเราเจอบ่อยเหมือนกันนะคือมันเอาอะไรอ่ะ ไปทำไมอ่ะพี่ทำอะไรอ่ะฮะ ทำไม เราควรเข้าไปไหมอ่ะเข้าไปทำไม <laughs> ทำเพื่ออะไรเนี่ยไม่เกี่ยวกับเรานะอย่าโทษเรานะเว้ยไอ้นั่นมันเข้าไปเองนะบอกไว้ก่อน เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอยู่ดีก็ชวนกันเข้าไปเฉยแล้วเมื่อกี้ไม่ได้โดนแค่อาหมอนั่นเหรอโดนเราด้วยเหรอเนี่ยเราเหลือหนึ่งหัวใจแล้วฮะอุ้ยนี่ไม่ใช่เพื่อนนี่นะได้เวลาใช้สิ่งที่เตรียมมา สดชื่นเหมือนไม่เคยโดนอะไรมาก่อน พี่ก็จะตามเรามากมายได้ปะ หายตัว <laughs> มองไม่เห็นแล้วเนี่ยสว่างขนาดนี้เอาจริงดิ เฮ้ย อะไรใครเจอเราได้ไงชุบชบชาร์ปชุบนี่ใช้ได้ดีขึ้นหน่อยเก็บอีกสักที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตามมาเพียบจังวะปกติจะมีตัวหมานี่คอยวิ่งล่ออยู่อะหมาไปไหนวะอย่าบอกถ้ากลับบ้านเก่าไปแล้วอะโดนแดกแล้วแน่เลย เฮ้ยเฮ้ยเพิ่งซ่อมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งมา no โอ้หยุด stop บางทีมันก็หล่น แวบหายตัว หายตัวไม่เห็นนะสิ <laughs> บังอาจกัดเรานะเราจะจำไว้ถ้าแก้แค้นได้นะบอกไว้ก่อนเลยเองคนแรกมาเด้หอวิ่งช้าจังเลยอะเฮ้ย โอเคขอโทษไวโคตรๆเหลือ3คนเลยเหรอได้ฮิวไหมไม่มีฮิวแล้วจบกันแล้วทีนี้โอ้ความมืดมิดกลับมาอีกครั้งเอ๊ะและชั้นนี้อีกแล้วอย่าบอกนะว่าไอ้ตัวนั้นมาดูสิโอ้ไม่ใช่ใครวะน่ะทำไมหน้าตาจะกระไดโนเสาร์เข้าพิพิธภัณฑ์ขนาดนั้นอ่ะ แดก ใครคือแดก โอเคมันคือแดกนั่นแหละ <laughs> อย่าล่อมาทางนี้โอ้ทำไมทำอย่างนั้นน่ะจะโดนแดกทำไมไม่โดนแดกไกลๆอยากเก็บ research ของเขาอะฮะไม่เคยเจอตัวนี้เลยฮะไม่ใช่นี่เทป ขอ research หน่อยได้ปะห้องตันว่ะเท่ากับว่าตอนนี้เรา2คนแล้วสินะ <laughs> พี่ชายอีกคนหนึ่งจะเพิ่งเป็นอะไรไปนะถ้าเหลือคนเดียวแล้วก็โดนไอ้แดกโดนแดกแน่นอน ไว้หน่อยพี่คมไฟกด F สักทีโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งขนาดนั้นอย่าบอกนะไอ้แดกกำลังจะไปแดกเพื่อน เฮ้ยอะไรอะเพื่อนมาไงสุดยอดแห่งความเอาตัวรอด <laughs> ชิปเพลเก็บนี่หน่อย นี่หน่อยบล็อกเทนของโคตรเก่ามีครบจะไม่รู้จะครบยังไง เฮ้ยฮ่าช้าชิปพอ <laughs> แดกไอ้แดกกลับมาแดกเฮ้ยเฮ้ยโจโว้ฟาร์มหลงนี้อย่าบอกนะว่าเพื่อนจ๋าเราลาก่อนไม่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  โดนหนึ่งหัวใจกัดเบาอยู่นะ เห็นปะเห็นปะ <laughs> ไม่น่าออกไปเลย